สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผม พบพ่อกับบ่าวกระโดนคือเก่าครับพี่น้องครับ พบพ่อกันในมื้อนี้ก็เป็นวัน อังคารเนาะครับเนาะ วันอังคารครับอังคารที่ เมื่อวานเลขออกเนาะสิบหกมื้อนี่สิบเจ็ดครับพี่น้องครับวันอังคารที่สิบเจ็ด โอ้มันมีนกเจ้าอยู่ตัวนี้ ของเดือน กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับวันอังคารที่สิบเจ็ดเนาะสวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาวน้ำครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาวน้ำเนาะ เป็นจังไดเนาะพี่น้องเมื่อวานนี่ พากันหมานบ่เนาะครับพี่น้องครับ พากันโชกกันหมานบ่เนาะพี่น้อง สำหรับแนวทาง ของโชคของลาภเนาะ กล้องอาจจะเป็นสั้นๆในเด้อครับพี่น้องเด้อ บ่ได้ใส่ไม้กันสั่น ภาพอาจจะวืบวับวืบวับหน่อยจักหน่อย พาพี่น้องมาย่างเบิ่งเขาเบิ่งน้ำคือเก่าเหมือนเดิมครับ อยู่หัวไห่ปลายหน้า ผลรางวัลเมื่อวานนี่ก็ เท่าไหร่ฮะ สามตัวบน หกหกสอง ล่างสามเจ็ด บัดมักมัก หกศูนย์ศูนย์หกเลขมันออกงวดก่อนนะ ซื้อศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ เลขเจ้าของเฮ็ดได้ก็มีอยู่ เอาลงหน้าชุมชนของ YouTube ให้พี่น้องเบิ่ง ผู้เพิ่นติดตามเพิ่นก็คือสิหมานอยู่ดอกคือ เจ้าของมันบ่ได้ซื้อ ซื้อซื้อคนละโต ธรรมดาครับพี่น้อง สำหรับแนวทางของ ตัวเลขเนาะครับเนาะก็แล้วแต่ดวงไผดวงมัน เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศกันอวย อวยกล่องกันเด้อ โทรศัพท์เครื่องเดียวเนี่ยใส่ไว้นี่ไทยนั่นไทยนี่ บ่ได้ใส่ไม้กันสั่น จนสิ พังจนสิห่างแล้วโทรศัพท์ก็ได้ โอ้น้ำยังมีหลายตัวนี้ บ่ได้มาเกี่ยวหญ้าเที่ยวนี่ไปให้งัวให้ควาย วันนี้พาชมบรรยากาศพี่น้องครับหลังจากเมื่อคืนเนาะ ไปยายขอน้อยก็ประมาณ ตีสอง ตีสองเขากลัว ออกไปวัดครับพี่น้องครับตีสองก็กลัวออกไปวัด เพราะว่าเพิ่นนัดเพิ่นนัดตีสาม แต่สิตุ่มสิโฮมกัน เพราะว่า อยู่นี่มันสามบ้าน แสดงว่าพ่อใหญ่เรามาเกี่ยวแล้วนี่ หญ้าคู่นี่ บ่ทันได้หว่านปุ๋ยอีกอยู่นี่ ปุ๋ยหมากบ่ทันได้หว่าน หญ้าน้ำกันแท้แถวจังซี่ เดี๋ยวมาเกี่ยวอยู่ เกี่ยวไปให้งัวให้ควาย บุญ ข้าวสากเนาะ บุญข้าวสากบุญ เดือนสิบ มื้อนี้ก็ เป็นมื้อบุญแล้วพี่น้องสิบห้าค่ำ เดือนสิบ บรรยากาศยามเช้าๆ โอ้มื้อนี้เห็นแดดแต่เช้าเลยพี่น้อง แดดขึ้นแต่เช้าเลย แต่ฮ้อนคักเสียเนาะมื้อนี้เนาะ นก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  นกเจ้าเขา แต่ว่าปีนี้บ่ทันได้เห็นนกปากห่างปานใด หญ้าหลายอยู่ บ่ได้พาพี่น้องมารอเบิ่งเขา ว่างนี่ก็โดนเติบแล้วเนาะ แต่ละเช้าแต่ละเช้าจักสิถ่ายหยังพี่น้องเบิ่งครับพี่น้องครับ ถ่ายคลิปก็ได้เฮ็ด YouTube เนาะ สะสมเวลาไปครับ หลังจากที่โดนปิดการสร้างรายได้ ก็ลบคลิปพวกที่มีปัญหาออก ก็ลงใหม่สะสมเวลาใหม่ สู้กันไปครับพี่น้องครับถ้ามักมาทางนี้แล้ว ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ จนกว่ามันสิได้กว่าสิผ่าน เมื่อคืนนี่ฝนก็ตกแห้งอยู่เด้อพี่น้อง ใครอยู่บ่บ่ตกลัดช่วงนั้นออกไปวัดเนาะไปย้ายขอดอย ทางนี้ก็วัดเดียวสามหมู่บ้าน วัดก็สิอยู่ประมาณซื้อนี่ ซื้อทั้งหน้าเนี่ย มันจะมีนาจิก น้องซาด และก็น้องทมน สามหมู่บ้านครับ บ้านนาจิกนี่เป็นบ้านตำบลเด้อพี่น้อง ตำบลนาจิกอำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญครับ บ้านผมนี่เป็น บ้าน น้องทงมน น้องทงมนก็อยู่ส่วนนี้ ฝากกันไปหันก็เป็น บ้านน้องศาสตร์ สามบ้านหนึ่งวัดหนึ่งโรงเรียน บรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้องครับ แต่ละหม่องแต่ละบอนก็รักษาสุขภาพไว้นำเด้อครับเด้อ เช้านี้บ่มีหยังหลายครับพี่น้องครับ พาพี่น้องรอเบิ่งบรรยากาศตรงไร่ตรงนาเนาะครับเนาะก่อน สิไปหาเหตุการณ์เหตุงานครับพี่น้องครับ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ บ่าวกระโดนลาไปก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ